ไม่รู้เห็นไม่รู้ว่าเอาหนูมา ก็อยู่นั่นแหละ อืมนั่งนั่งกินเหล้ากินข้าว
กินคำเดียวไปเลยนี่
โอ้กล้องชัดมากครับผม วันนี้ดีใจครับเจอเพื่อนนูดี้เจอเพื่อนธนูครับผม ปึ๊บ โอ้แซ่บมากครับ เอ้ย
ดวงอาทิตย์ข้างหลังอะ
เขาเอื้อนยังนี่พี่นี่
ไค International Convention
นี่
Exhibition Center
ศูนย์การประชุมและการแสดงสินค้านานา
ไค
ใครไหมเขาวางเลย
ไคน่าจะเป็นชื่อย่อครับ K I C E ไค
อ๋อ
International
ไปเขาเป็นลุยกันครับคนหนึ่ง
สองใบในที่หนึ่งพันบาทนะคะ
ขยับได้
ไม่ไกลค่ะไม่ไกลมาก
ไม่ไกลขยับได้อยู่ใช่ไหมไหนดูสิ ไหนดูหน่อย
สแกน ได้ครับผม ร้องทุกเบียร์ครับมือ
ไม่ใช่บอกได้เลยว่าเราจะสนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะคะและที่สำคัญนะคะวันนี้แจ้งอีกนิดหนึ่งแล้วกันว่า บริเวณด้านหน้างานของเราในวันนี้เนี่ยถ้าใครเห็นในช่วงแรกเลยนะคะเราจะมีการเพาะกล้าไม้กันด้วยหลายๆคนบอก มาคอนเสิร์ตทำไมมีการเพาะกล้าไม้ทำไมมีต้นขี้เหล็กทำไมมีต้นแคอันนี้แจ้งนิดหนึ่งนะคะว่าสำหรับโครงการของเราในครั้งนี้เนี่ยอย่างที่บอกแหละทุกคอนเสิร์ตแม้กระทั่งงานของเราเองก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเรามีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ตราบจนนานเท่านาน แผ่นฟ้าย่อมพึ่งพาแผ่นดิน มีความเดียวดายที่แท้จริงบนพื้นแผ่นดินที่เราอยู่ มีกันและกัน ตลอดมา ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว อย่างน้อยเขายังคงมีอยู่ต่อลมหายใจ แค่สองเราก็ทำได้ ชูมือขึ้นมาครับสองนิ้ว หากจะลองรักโลกนี้ได้ไหม อยู่ที่ใจเรา ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว
What the fuck Gentleman สุดยอด Central Central.
สวัสดีครับเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น
พี่เสกเอื้อนวางเลยนี่พันทิปบ่แบบนี้
ไม่เซ็นทรัลพลาซ่า
อ๋อ ว้าวพอเจได้ที่โดดออกมาได้ที่ตุ้ม
มาดูไหมกินมาสบาย rooftop rooftop
โอ้ ดูแมน คนละตึกนะครับนี่แต่ว่าบรรยากาศตรงนี้แบบ โคตรสุด แต่ชอบตรงนี้ครับ ของแท้ มือกล่องเมาส์น้อยครับ เดี๋ยวให้อยากเห็นบรรยากาศทุกอย่าง
ไปดูมุมโน้นยัง
ตรงไหนครับ
ไปดูสะพานยัง
เนาะ
ไปเดินยัง
โอ้โหไม่กล้าไปพี่
เอา
พาไปไหม
ตั้งแต่เขาปิดเดิน
สุดยอด
มีทหารมีทหารบ่อยๆอยู่
โอเคครับ
แต่ตอนนี้ผมอยู่บึงหนองโคตรนั่งกินเบียร์อยู่
น้องดูแลดีมากเลย
ปลาคังโลก
คลีบึงน้องโคตรแล้วผมอันนี้ขังลกจิ้ม
ปลาคังโลกจิ้ม
จิ้มเลยพี่ ซูมอยู่ครับซูมอยู่
ได้สามตอนนะฮะ
เขมรมาขายก็เลยช่วยอุดหนุน สาวเขมร
ไม่รู้ว่าอร่อยไหมน้ำจิ้มนะ อืมได้ได้
แซ่บมาก
น้ำจิ้มอร่อย
มันจะความนุ่มของนี่ก็หูแล้วครับ พี่โจสามชิ้นเมื่อกี้นี่สามคนจัดเลย
เข้าไปแซ่บๆก็ได้ ไอ้อูมามั่งรู้สึก ไม่รู้เห็นไอ้หนูเอาหนูมา ก็อยู่นั่นแหละ อืมนั่งนั่งกินเหล้ากินข้าว กินเหล้าอยู่อ่ะ
นี่ฉันเริ่มมาเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ โอ้
ขายดีไหมครับพี่ อร่อยมากครับผม เมนูปลาเมื่อกี้นี่แบบว้าวมากเลยครับสุดยอด โอ้โหสะอาดดีมากครับ ข้าวผัดแบบคลีนด้วย เนี่ยครับผมโอ้โห มาม่าครับผม ผักกาดขาวไปใช่ เบิ่งความร้อนกันเลยครับบ่ต้องแบบ จุดแก๊สเลย บอกเลยครับต้นหอมครับผักกาดขาว หวานเจี๊ยบ แล้วก็น้ำข้นแบบนี้ด้วยตักไว้ให้เจ้าของบ้านด้วยแล้วก็
อืม
เยอะแยะเลย
ถ้าโทรศัพท์กูไปวะปกติมันโทรศัพท์มันต้องมี
เจ้าของบ้านเริ่มเมาแล้ว
อืม หรือว่ามันเอาไว้ต่อ
ครับผม อืม แล้วมีกลิ่นผักกาดขาวแบบหวานหอม เจอกับแบบ
อ๋อกินยาฟอร์มาลินเหรอ
โหระพา
กินยา กินยาฟอร์มาลินเลย
อื้อหือ แซ่บมากครับ อยู่ไม่อยู่ กินเลยครับ สวัสดีครับผมมา ใส่แกะใส่เกาะต้องขอนแก่นครับแซ่บจริงมากเลย ซิมแล้วชิ้นนึงแบบหนังที่กรอบมากเลยครับข้างนอกที่แบบกรอบกรุบเลย มาเห็ดพิซซ่าใส่กรอกให้เบิ้งครับผม พริกลงไป พริกเหมือนพริกปลาเลย เผ็ดสะใจมากเลยครับ หมดเลย หมดนะครับผม ให้นับให้นับ แล้วก็มีถั่วด้วยนะครับเอาถั่วตัดด้วย น่าจะเข้ากัน เป็นไรเรามี พร้อมจะลุยกันนานแล้วโอ้โหเขามีสอนมาให้อยู่ อืม ซุปก็ดีมากครับผมมันกรอบของเราแบบใหม่ๆนิดๆแบบชอบมากแบบครับ ครับ อืม ตามเลยตามด้วยผักเลย แบบมากครับผม อืม <laughs> สุดยอดมาก ดีมากครับ แซ่บมาก เจอกับตำฮุงครับคิดฮอดบ้านแล้วโอ้โหส้มตำไหม ในตำนี่
แม่ครัว
ประกอบ
แต่ว่าหนูตำอร่อยกว่านี้นะ
นะครับ อู้ลูกเสียนไหม
แต่นัวได้กินนี่ได้ฮอดเลยความนัว
กินคำเดียวไปเลยนี่
<laughs>
โอ้กล้องชัดมากครับผม
ไม่
วันนี้ดีใจครับเจอเพื่อนอูดี้เจอเพื่อนธนูครับผม มีบักรอรอขึ้นครับ
ขอ ขอใช้มือนะครับผมไม้เพื่อนก่อน
เอา ใส่บ่ใส่กับตำบักหุ่ง
แต่ป่ามันนี่คือป่าผมเคยกินปลาเผานี่ แซ่บไปเลยครับ กระพงแบบเนื้อหวานมาก
ตำบักหุ่งกับปลา
อืมไหนไก่พี่มาพี่นั่งดิไหม
ครับผมครับผมครับผม
ไปเห็นตอนกินนะพี่ไหมมามา
ให้หมูกินก่อนมีความสุขครับผม
ให้ไก่
ไม่เอามุมกล้องใกล้ๆไหมเอาแบบซุปปาก
อ๋อกล้องกล้องสวยมากครับ
ไง
คิดถึงธนูนะครับคิดถึงวูดดี้ครับผม
อ๋อยังไง ไปที่กด ไม้ไก่พี่ไม้ไก่มาเดี๋ยวอยู่พักซิมไก่หน่อยไหม นี่แม่นั่งตรงขามนี่ไหมใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ตรงนี้นะ ครับ
แรมเลย
อือแซ่บมาก มาส้มตำไหมพี่
อันนี้ต้องใส่ปลาเลยธนูแม่นบ่ครับ
ครับผมครับผม
มาพี่แม่ ตากล่อง
โอ้
เร็ว
ไม่ใช่
มา เร็วๆใกล้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ฮึบ โอ้แซ่บมากครับ เอ้ย
อืม กระพง
แต่ตำบักหุ่งนัวอีหลี
แซ่บมากเลย
ปลาแดกยี่ห้ออะไร
เอาอูดี้อูดี้อูดี้อะ
ยอด
รอคือเก่าพี่อูดี้ฮะพี่ไผ่พี่ไผ่
มากรอบด้วย
ใส่บักกอกและของเด็ด
นี่
โอ้แซ่บอยู่ตำบักหุ่งร้าน มึงหาร้านตำบักหุ่งแซ่บยาก
ชิมหรือเปล่าพี่เพื่อนไหม แซ่บอีหลีลวกเส้นนะ ชอบเมนูนี้เลยครับผม โอ้โหเผ็ดสะใจนะครับ
เผ็ดดีเนาะ
นี่มากรอกด้วยสุดยอดมาก
แสดงว่าบักพริกของจริงเลย
เอามาอมเด่นแล้วครับ
บักพริกบ่หลายเด้แต่ว่าเผ็ด หรือว่าเพิ่น
นัวมาก ให้รางวัลตากล้องก่อน
ขอบคุณครับ <laughs> รักนะธนู
หยอก มาพี่มา กินด้วยกัน
มาครับมามามา
ปีหน้าไปอยู่ปีหน้า
แซ่บมากมายมหาศาลครับผม อืม
ใส่ธนูซิม
ก็เรื่องไอ้ไฟเล่าเว้ยเรื่องเติมไฟให้เรา
ปลาด้วยปลาด้วย
ป่าบ่กินป่าครับ
เร็วเร็วเร็ว
ด่าตัวบำรุงสมองนะ
<laughs> เอามา
เอาหนังด้วยพี่หนังแซ่บ
มาครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ง่ายเลย ยังกรอบเลย ทอดไม่ไหมนะ ทอดเลย
แซ่บมากครับ
สดครับพี่บอกเลยว่าอาหารอร่อยทุกอย่างเลยตำมะฮุ่งแห้งแซ่บ
ร้าน
บรรยากาศดีมากมัน
ร้านโฟเซนครับ
บอก
ดินกุดครับ
สวัสดีพี่พี่ทีมงานสุดแนนะคะสวัสดีพี่โสระยาสวัสดีพี่ก๋วยเตี๋ยวสวัสดีพี่ทีวีด้วยละกันนะจ๊ะยินดีต้อนรับพี่โจหางหวานด้วยละกันนะคะ ยินดีไต้หวันน้องมาแข่งกันที่สุขเฮงร้องเพลงเอวเมืองอย่างนี้ก่อนที่ก่อนจ้างก่อนโอกาสที่ความรำบัดแม่นางจังคอยคือแต่ใจไหมเลย โอ้น่าใจมาเอ้าตางานแม่นางมา สิ
สวัสดีครับ ว้าวเคยถ่ายด้วยกันด้วย ตุ้มโฮมเดี๋ยวเจอกัน เอาครับเดี๋ยวเจอกันนะ
ส่งไม่มีผัวอยู่ไหนส่งเสียงดังหนึ่งที